สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับรายการพระเครื่องเมืองชุมพร by ตูนหลักพันรายการที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องที่มีอยู่ในจังหวัดชุมพรและวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ EP นี้นะครับขออนุญาตนำเสนอเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับวัดนาสักนะครับ ออกรุ่นแรกนะครับปี 2519 นะครับ นี่บางท่านก็เรียกว่าเหรียญ หน้าหมูนะครับหรือว่าเหรียญค้างหน้าคางหมูนะครับ นี่หลวงพ่อมุมวัดนาสักนะครับ ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อมุมครึ่งองค์นะครับ นี่ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นยันห้านะครับ นี่เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ ก็จะเป็นกระไหลสองชั้นนะครับก็คือ เนื้อทองแดงและนำไปชุบนิกเกิลนะครับแล้วก็ลงกระไหลทองเป็นกระไหลสุดท้ายนะครับ นี่คราวนี้ลองมาส่องกันดูนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อมุมนะครับ ให้จำ ใบหน้าของหลวงพ่อมุมให้ดีนะครับ นี่ขยายมากเกินเดี๋ยวผมลดขนาด การขยายนิดนึงนะครับ นี่ใบหน้าของหลวงพ่อมุมนะครับก็ต้องเป็นใบหน้าแบบนี้นะครับ ให้สังเกตเป็นใบหน้า แบบนี้นะครับดูนะครับดวงตานะครับมีเม็ดตาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ดวงตาเป็นคมชัดลึกนะครับ นี่นะครับ ดูจีวรนะครับจีวรเป็นเส้นคมชัดลึกเลยนะครับ นี่ส่วนในร่องในจีวรนะครับนี่จะมี เป็นขีดขีดเล็กๆๆๆอยู่ด้วยนะครับนี่ พื้นเหรียญนะครับมีความเรียบตึงนะครับ นี่ตัวอักษรตรงนี้ก็จะเขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็2519นะครับ นี่ พื้นเหรียญนะครับ มีความเรียบตึงนะครับ นี่ส่วนด้านบนก็เขียนว่า พ่อหลวงมุมนะครับ นี่ วัดนาสักนะครับ นี่เหรียญนี้จะเป็นเหรียญกระไหลนะครับส่งยากนิดนึงต้องขออภัยนะครับ นี่ เหรียญนี้เป็นบล็อก1ขีดนะครับบล็อก1ขีดให้สังเกตตรงนี้นะครับ จะมีขีด ตรงเศียรของหลวงพ่อมุมเนี่ยนะครับ เป็นเส้นขีดขึ้นไประหว่างลอลิงกับวอแหวนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะวงให้นะครับขีดตรงนี้นะครับนับว่าเป็น บล็อก1ขีดนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ คราวนี้มาดูด้านหลังนะครับ นี่ ด้านหลังก็เป็นยัน5นะครับ ยัน5นะครับ ส่วน ด้านหลังของเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเกือบทุกเหรียญนะครับ จะมีเส้นซ้อนของยัน5นะครับ นี่ปรากฏเป็นเส้นซ้อนนะครับ คล้ายๆปั๊มกระเยื่อนนะครับเป็นเส้นซ้อนของ ตัวยัน5นะครับนี่จะเห็นนะครับเป็นเส้นเล็กๆอยู่นี้นะครับ นี่กดเป็นเส้นซ้อนอยู่ใน ยัน5นะครับ จะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ นี่เป็นจุดสังเกตที่ดีหนึ่งจุดนะครับ นี่ด้านล่างนะครับเขียนว่า อำเภอสวีนะครับ จังหวัดชุมพรนะครับ ทีนี้เป็นเหรียญสภาพใช้นะครับจะมีขึ้น ที่สนิมเขียวอยู่บ้างนะครับ ด้านบนนะครับจะเขียนว่า ทำเฉพาะผู้ที่เคารพ นับถือเท่านั้นนะครับ นี่ ส่วนพื้นเหรียญนะครับ พื้นเหรียญก็มีความเรียบตึงนะครับนี่ นะครับ มาดูหูเหรียญนะครับหูเหรียญมีเนื้อเกินนะครับ นี่เป็นเนื้อเกินชัดเจนนะครับ นี่ส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับก็เป็นข้างปั๊มนะครับ เป็นครึ่งแล้วก็มีรอยฉีกขาดนะครับ นี่เหรียญนี้จะเป็นกระไหลนะครับจะส่งยากนิดนึง นี่จะต้องเห็นร่องรอยการปั๊มนะครับนี่นะครับ กินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่ คราวนี้มาดูข้างนี้นะครับ นี่ข้างนี้จะเห็นรอยปั๊มชัดเจนนะครับ นี่ รอยปั๊ม ก็ฉีกขาดนะครับ นี่ไว้วันหลังจะเอาเหรียญสวยๆมารีวิวนะครับ ตอนนี้หาได้เหรียญสภาพช้ำนะครับต้องขออภัยนะครับ นี่ เหรียญรุ่นนี้ก็สร้างน้อยหายากนะครับผม จะพบเห็นเป็นกระไหลทองนะครับกระไหลเงิน แล้วก็เนื้อทองแดงรมดำนะครับ หายากมากนะครับมีเนื้อเงินเนื้อนวะด้วยนะครับรุ่นนี้นะครับ นี่ ออกแบบได้ แกะพิมพ์ได้เสมือนหน้าตาเสมือนหลวงพ่อมุมในระดับหนึ่งเลยนะครับ มีประสบการณ์มากนะครับแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ มหาอุดหยุดลูกปืนนะครับนี่ สร้างน้อยหายากนะครับ ในเหรียญที่สวยๆนะครับ สวยๆกระไหลทองกระไหลเงินนี่ก็ต้องมีหลักพันกลางๆนะครับชั่วโมงนี้นะครับ ถ้าเหรียญสวยจริงอาจจะถึงหลักพันปลายๆได้เลยนะครับ นี่โดยประสบการณ์ที่เด่นชัดนะครับ ชอบคลิปแบบนี้นะครับรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าจะนำพระเครื่องดีๆดังๆของจังหวัดชุมพรมาแนะนำกันอีกนะครับ รวมถึงวัตถุมงคลของเสด็จพ่อกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่ ช่องทางการติดตามนะครับก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับ นี่ครับผม แบบได้คลาสสิกดีนะครับ แล้วพบเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ